แรงไฟแรงต่ำนะครับที่อยู่บริเวณด้านหน้าหน่วยงานเนี่ยถูกคนร้ายก็ปีนเข้ามาแล้วก็ทำการตัดนะครับซึ่ง ซึ่งพื้นที่ห่างจากป้อมรปภเนี่ยเพียงประมาณสิบเมตรนะครับแต่ว่าเขาจะทำเป็นแบบเป็นเป็นแบบเป็น เหมือนเล้าหมูนะครับเล้าหมูเล้าหมูที่ไม่เป็นไม่มีหลังคา นะครับที่มีหลังคาแต่ที่นี่เนี่ยเราไม่สามารถที่จะมองเข้าไปมองเห็นในส่วนของ ในระบบรักษาความปลอดภัยของอาคารทั้งหมด ว่าอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานหรือไม่อันนี้ก็ไปตรวจเจอที่ชั้นหกนะครับหัวดับเพลิงสูญหายไปหนึ่งหัวนะครับอันนี้ก็ได้ชี้แจงให้กับทางผู้ว่าจ้างทราบแล้วถึงในเรื่องของ ขอบเขตความรับผิดชอบและก็เรื่องของการเดินตรวจทางเขาก็ยังคง ขอให้เรารับผิดชอบเหมือนเดิมเพราะว่า
นะครับ น่าจะไม่ไหวแล้วก็ทีนี้ก็ได้ข่าวว่า แฟนได้แฟนเป็นรองบริษัทอะไรไม่รู้บริษัทไหนครับก็ได้ยินข่าว
หาเงินไม่ถูกสรุปว่าจะใครจะจ่ายนะครับ แล้วก็มีถอนจุดจำนวนสองจุดกำลังพลสิบคนนะครับก็มีพระรามสามกรุ๊ปฮอนด้าออโต้โมบิลสาขาหัวลำโพงอันนี้ก็กำลังพลห้าคนแล้วก็พระรามสามกรุ๊ปฮอนด้าออโต้โมบิลสาขาฝาตู้ประดูจำนวนห้าคนครับส่วนรปภ ที่ ถอนจุดออกมาอันนี้ก็มีอภิสิทธิ์ก็จะไปอยู่นันทวันไพศาลก็อยู่ บี ไอ อาร์ พี นะครับหน้าตรงเดียดพิษตรง ก็ไปบรรจุไอสตาร์ไพบูลย์แม่กลางก็ อาร์ พี ปัตตพงศ์ก็ไปอยู่สาธิตเครื่องกลที่เหลือก็เป็นส่วนของขาดตัวประจำก็มาอยู่กับเราทั้งหมดนะครับ
โอ้ที่อ่ะสวัสดีนะครับ สวัสดีอ้อมน้อยนะครับ สวัสดีอ้อมน้อยนะครับนี่
ก็เลยมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเขาวิ่งไป
แล้วโจรมาเนี่ยมันจะมีอาวุธของมันมีมีดมีอะไรมัน
ใช่ใช่ใช่อ๋อหมายถึงว่าพี่เขาขับ
ถ้าเรา
ขับขับไปจอดบนสะพานเนี่ย
อยู่ ก็เลยเจอ
กี่คนนะ
แล้วแล้วไฟไฟพวกนี้มีไหม
กี่คนอ่ะหนุ่มกี่คน อ้าว คิดเลย ผมเคยฝึกอยู่จำได้
ตายแล้ว พกปืนเราอยู่แบบนี้แล้ว
ไม่ได้ แล้ว แล้ว แล้วกินอ่ะกินอ่ะ
กินข้าวอ่ะ
ไม่กล้าไม่ออก สุดยอดมาก อ๋อมันเปิดได้ แล้วมันเปิดยังไงอ่ะ อ๋อ
แล้วทุกทีมันจะขุดพอบนเสาหมดจะขุดระหว่างเสา
อืม
มันก็พยายามขุด
ตายตายตายแล้ว ค่ะไว้เจอกันนะคะไว้มาเยี่ยมใหม่ครับครับ
เออ
เอาได้ด้วย
เออถ่ายรูปหน่อย
เดี๋ยว
เออ
สุดยอดมากไปแล้วพี่
เดี๋ยวจะใช้
เออมันได้นั่นเลย มีใครมา นั่นไหมใครจะไปถึงวิ่งตามก็วิ่งไม่ทัน รุ่นกระถินมาใช่ไม่เก็บมัน เห็นไฟมีแมปมีแมปเหรอ
<laughs> มีล่ม
จะให้คุณเชียร์แกไม่เอาเสียสูง
ยึดเก็บกระถินไหม
มีรั้วตะแกรงเหล็กครับ
อันนั้นเป็นถนนใช่ไหม
ครับถนนริมข้างนอกที่เรา
อันไหนตรงไหนที่มัน
ตรงนี้ฮะที่เขาเปิดมาครับ
กินได้ครับกินได้
เขาเปิดเขาเปิดรั้วมาแล้วก็มา
โอ้โหแล้วก็เดินไปนั่นนะ
ตรงนั้นเป็นรั้วรั้วรั้วเหล็กนั่นน่ะ
สุดยอดมาก
เปิดทางมา
แล้วที่แล้วที่เจอสายไฟกองคือตรงไหนคะ
ลงข้างล่างนู่นนะครับ
อยู่ตรงข้างริมรั้ว
แล้วรั้วรั้วมันมีหนามป่ะ
รั้วเหล็กครับเป็นเป็นรั้วเหล็กครับที่ตะแกรงเหล็กครับที่เขายึดออกมารั้วก็หายครับ
โอ้
รั้วก็หาย
ครับรั้วหาย
อุ้ยพวกนี้
ที่เรารู้เพราะว่ามันเป็นแนวราบทางเดินใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มันจะเป็นเรามาตรวจสถานที่เกิดเหตุแล้วมันจะเป็น
มัน
แนวหญ้าที่เป็นคนเดินเป็นช่องไปก็เลยเดินตามเข้าไป
อ๋อ
เดินตามไปดูร่องรอย
ก็เลยเห็นร่องรอยการตัด
ใช่มีทั้งของกลางมีทั้งอาวุธมีทั้ง
นี่ที่เกิดเหตุเลยนะคะเนี่ย
ครับผม
ทีมงาน ภาคหนึ่งมาดูที่เกิดเหตุ
ไม่ได้ต่อแค่ห้าสิบเมตรนะก็ต้องต่อทั้งเส้น เฉพาะมอเตอร์เวย์หกสิบคน แต่ก็สวัสดีครับผม
เป็นไง
เป็นไงเดินทางมาภาพ
บ้านเรายังไม่ได้เลยนะเดินทางด้วยสวัสดิภาพมีหรือเปล่าเนี่ยพวกคุณเนี่ย
เขาคืน
ไม่ทำอะไร
ตอนนี้
ไฟแสงสว่างไฟข้างบนพอเขาเปิดไฟเนี่ยไฟกิ่งข้างบนแล้วมันไม่สว่างครับ
อืม
ใช่มันมันแบบว่ามันสว่างจัดแล้วก็มันมันไม่มืดไฟตัวนี้ก็ไม่สว่าง เลยต้องเอานี่มาต่อไว้ข้างล่าง
ต่อใส่โซลาร์เซลล์
ใช่
เป็นแสงสว่าง
ขอบคุณนะคะทำงานเพื่อบริษัท น่ารักมาก โอเคมาตรวจเยี่ยมวันนี้ค่ะ
อันนี้อันนี้คือบังเอิญ
นี่เพชรบุรีมอเตอร์เวย์เลยนะคะมาเยี่ยมเยียนนะคะ เย้ โอเคค่ะ
เห็นหมวกรุ่นนี้ไม่เห็นเลยว่ะไม่เคยเห็นเลย
<laughs>